เดี๋ยวโทษนะครับ เราต้องยืนไกลกันขนาดนี้เลยป่ะครับ
ไม่ใช่
อ๋อ
หลบให้เลยมะเหมือนจะบังแล้วล่ะอ่ะ
โอเคครับ
หลบเลยก็แล้วกันเออตรงนี้นะครับ
สวัสดีครับ
ทักทายทุกท่านอย่างเป็นทางการเลยฮะลี
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆสื่อทุกคนนะฮะ แล้วก็พี่ๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านบนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ ที่ที่เขาพูดเนี่ยพูดถึงพี่นุ้ย
ไม่ไม่ไม่คืออยากฟังอะไรแบบนี้หมายถึงว่าชอบให้เขาตะโกนมาเรื่อยๆเพราะว่ามีมีความสุขไม่อยากไปต่ออยาก
อ๋อโอเคฮะ งั้นขออีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่สุดข้างบนคือแม่สาวยอดนักสู้ตะโกนมาจากชั้นสองเธอมันแน่ ที่สุดตรงนี้
เธอมันสู้ชีวิต
เธอมันสู้ชีวิตแม่สาวนักสู้ชีวิตคุณต้องถามคุณอย่างนี้คุณเป็น Friend of Bata คนแรกของประเทศไทยคุณ
ครับ ฮะ ครับผม
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างฮะ
เอาจริงๆผมรู้สึกดีใจมากนะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับ ที่ทางบาจาเนี่ยได้ชวนให้ผมมาร่วมในแคมเปญนี้ฮะ
อ่า
แล้วก็ชอบมากที่เราได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวบาจาครับขอบคุณจริงๆนะจริงๆเอาจริงๆนะผมรู้จักแบรนด์นี้ตั้งแต่เด็กแล้วนะ
แน่นอน
ตั้งแต่เกิดเลยผมเชื่อว่าพี่นุ้ยก็รู้จัก
ใช่
ใช่แล้วก็ไม่ใช่แค่เราสองคนด้วยวัยรุ่นที่เด็กกว่าเราหรือว่าโตกว่าเรารวมถึงรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็รู้จัก
ก็คืออยู่มากว่า เก้าสิบ ปีแล้วเชื่อว่าทุกคนเกิดมาต้องได้เห็นแบรนด์นี้แน่นอนบาจา
ใช่ครับ ใช่ฮะ
และทุกคนต้องเคยได้ใช้
ใช่เลยครับใช่ฮะ
ถูกต้องไหมถูกต้องไหม เอองั้นเล่าเกี่ยวกับความประทับใจดีกว่าไหมว่าประทับใจอะไรบ้างเกี่ยวกับบาจาฮะ
คือตั้งแต่ผมเด็ก อ่ะ อ่ะอ่ะ โอเคอ๋อ คือตั้งแต่ผมเด็กฮะก็คือเกิดมาก็รู้จักเลยฮะ
ฮะฮะ
เพราะว่าก็เป็นรองเท้านักเรียนคู่แรกตั้งเป็นคู่แรกของผมในชีวิตเลยด้วย ที่ได้ใส่มาฮะ
เออ
แล้วก็พอโตขึ้นนะฮะเราก็ได้เห็นว่าบาจาเนี่ยได้ออกรุ่นใหม่ๆนะฮะเป็น sneaker มาครับก็
อืมอืม
สวยนะฮะ ก็จริงๆ ไม่ใช่แค่ที่ผมเลือกบาจาเนี่ยไม่ใช่แค่ความเก๋าความเท่ที่เป็นตำนานของเขาอยู่แล้วฮะผมยังได้รับประสบการณ์นะฮะในการใส่เรารู้สึกว่าถึงความสวยงามและความนุ่มสบายด้วย
อ่า
ขอนิยามสั้นๆว่าใส่สบายมีสไตล์
บาจาเป็นไงบ้างคะ
ฝั่งไหนอะ
มองมองตรงกลาง
มองกลางมองกลาง
ครับ
มองกลาง
อ่าเริ่ม
ถามว่าอะไรนะพี่
เป็นของบาจารู้สึกไงบ้างคะได้รับเลือก
เอาจริงดีใจมากนะ แล้วก็เอาจริงๆผมอยู่กับบาจามาตั้งแต่เกิดแล้วแหละ แล้วก็มันไม่ใช่แค่รุ่นผมนะมันก็รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นอะไรด้วยฮะ
อ่า
ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่เขาให้โอกาสนะ แล้วก็เชิญชวนมาแคมเปญนี้ครับผม อืม
เป็นไงบ้างแบบ ได้ใส่แล้วมันสบายยังไงเพราะมีมันมีหลายคอลเลคชันด้วยบางผู้หญิงผู้ชายเต็มหมดเลยตอนนี้
ใช่ ตอนนี้มีหลายคอลเลคเอ่อหลายคอลเลคชันมาก คือเราอาจจะนึกว่ามันมีแค่รองเท้านักเรียนนะ แต่จริงๆมีเยอะแยะมากมาย แล้วก็วันนี้ผมก็ใส่มา แล้วจริงผมใส่มาสักพักแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยสบายมาก แล้วก็อย่างรุ่นที่ผมใส่นี่ก็จะช่วย เอ่อป้องกันแบคทีเรียนะครับ ผมผมตอบพี่แต่ว่าผมมองกล้องแล้วผมไม่ค่อยถนัดเลยอะ
เอาเหรอ
อ่ะได้อ่ะมองไปมองมามองไปมองมา
ได้ปะ
เอามองไปมองมา
ได้เออ
อุ้ย
ได้
ได้แต่มันจะดูเลิ่กลั่กปะ
พูดอย่างพูดอย่างถ้า ถ้าพูดอย่างนี้พี่ว่าสวยเหรอ
ไม่เท่าไหร่พี่บอกไม่เท่าไหร่
จริงๆตอนเรียนเราได้ผูกพันกับบาจาแค่ไหน
จริงๆเป็นรองเท้านักเรียนคู่แรกครับคู่แรกเลยแล้วก็จริงๆแล้วคุณพ่อแม่ผมก็ใส่อยู่แล้ว
เออ
ตั้งแต่คุณพ่อทำงานเนี่ยคุณพ่อทำงานแม่ก็จะซื้อรองเท้ารองเท้าที่เป็นแบบ
อืม
ข้างหลังอะว่าใช่ใช่ใช่
คาชู
อ่า
ให้พ่อใส่
อ่ะให้พี่ลีฝาก
อ่ะฝากแล้วกันฝากใคร
ฝากในฐานะ
ฝากด้วยนะครับ
สนใจ
ก็ตอนนี้นะฮะ เราอยู่ที่ไหนนะ
บา
สยามเซ็นเตอร์
สยามเซ็นเตอร์มี pop-up
สยามเซ็นเตอร์ครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับก็เป็นงาน Surprisingly Bata ครับผมก็มี เปิดตัวนะฮะ brand ambassador ครับผมแล้วก็ผมด้วยนะครับก็ ที่นี่ก็มีช็อปนะครับมีหลากหลายรุ่นให้เลือกมากมายครับมาดูกันได้ครับผมหรือว่าทั่วประเทศไทยเลยครับ
พักนี้งานเราก็เยอะแล้วนะรีรายการทุกกับทุกช่องอ่ะเห็นเห็นรีบหมดเลย
อ่ะช่วงนี้งานแน่นมากค่ะ
ไป งานแน่นไปทำ
ก็ยังไม่เบื่อกันเนาะ
ไปทำอะไรมา ไปมูมาหรือเปล่า
เอาจริงผมมูมานานมากแล้วนะ
อ่า
มูมานานมากอยู่แล้ว
เออ
เพิ่งแสดงผล
ผมว่าหลายๆอย่างด้วยอะไร
เออ
เพิ่งแสดงผล
คุณจะเริ่มผล
เพิ่งแสดงผลก็ผมว่าหลายๆอย่างด้วยแล้วก็
จริง เรียกว่าไป ส่วนใหญ่ไปมูของานอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออจริงๆแล้วผมมูเรื่องทั่วไปเลยนะทุกเรื่องแหละครับ
จริงจริงๆด้วยเราเป็นคนยุคใหม่ไม่น่าเชื่อว่าจะ
เชื่อเรื่อง
ขนาดนี้
ก็ อะไรที่ทำแล้วสบายใจก็ทำครับ
เออ
อะไรบ้างที่เราไปทำมาแล้วรู้สึกว่ามันได้
ใครบอกว่าไหว้ที่ไหนดีผมก็ไปครับ
เออ
เรียกว่าตะเวนไหว้เลย
ก็ถ้ามีเวลาครับถ้ามีโอกาสนะ
สำหรับสำหรับรีเรื่องมูนี่มันสุดแค่ไหนกับกับการที่ต้องไปทำต้องแบบ
ผมว่าเอาจริงๆผมให้ balance เนาะ balance กันครึ่งๆแล้วกันครับ ระหว่างเอ่อหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบแล้วก็เรื่องมู
จริงๆเราไปขออะไร
เออของงานดีครับของงานนะ
แต่เราก็เห็นลีทั้งปีเลยนะ
ยังอยากเห็นอยู่แล้ว
<laughs> เห็น
ครับ ครับก็เห็นเห็นฮะเห็นทั้งปีครับก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่ครับผมก็โชคดีที่ว่าโปรดิวเซอร์หรือว่าผู้จัดทุกคนก็ให้โอกาสครับให้ให้ผมได้ลองทำในสิ่งที่ผมบางอย่างไม่เคยทำครับ มีสิครับ
เออ
แหมเห็นอย่างนี้ก็ต้องมีบ้างนะคิดว่าก็ยังสามารถติดต่อได้เลยครับติดต่อผู้จัดการผมได้เลยครับ
เออ ยัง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 รับงานได้อีกเยอะ
ก็ limit วันหนึ่งประมาณ เจ็ดแปด งานนะครับ
เออ
อืม
วัน
ล้อเล่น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 
โอ้ เออแต่แต่ว่าลีอะจนคนเขาแซวว่าแบบลีไปทำของใส่โปรดิวเซอร์รายการแบบตามช่องต่างๆอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ผมไม่เคยทำของนะ
เออ
ก็ได้จริงผมว่า อาจจะเป็นเรื่องของความที่ชอบเราด้วยแล้วก็ เขาอาจจะเห็นพัฒนาการเรา
เออ
ที่เราแบบครั้งสู้ขอโทษครับครั้งแรกเรามาเราอาจจะได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอมันอาจจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็โชคดีจริงๆที่ให้โอกาส
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เรามีแหล่งไหมแหล่งที่แบบว่าไปประจ ไปเติมไปเติม
แนะนำหน่อย
ว้าวคนก็ตามกันไปสิ
อ้าว
<laughs>
ไม่ได้ห่วงนะ
ไม่ได้ห่วงเหรอ
อันนี้ห่วง
โอ้โห
ไม่ไม่ก็จริงๆแล้วเมื่อก่อนผมไปที่เชียงใหม่ครับ
อ่า
จะมีที่ดังๆที่คนน่าจะรู้จักกันดีที่มี อะไรนะ
วัดป่าแดด
เอ่อ
หลวงพ่อทันใจ
พูดแล้วเป็นเซนเซอร์แล้วกันเนาะพระธาตุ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 ใช่ครับ
อ๋อพระธาตุดอยช้าง
ไม่เซ็นเซอร์ค่ะ
ไม่เซนเซอร์ก็คือไปกันทุกคนเลยโอเค
เออ ก็คือไปเราได้กลับมาตลอด
เอาจริงๆในชีวิตผมไปที่นั่นประมาณสองสามครั้งเองครับ
แล้วอย่างปีนี้มีกี่
ก็ได้
อย่างปีนี้มีทั้งหมดกี่เรื่อง
ก็ได้
ปีนี้เหรอฮะ
รวมไปถึงปีหน้าต้นปีอ่ะ
คือจริงๆแล้วปีนี้หลายคนอาจจะเห็นเห็นหน้าผมบ่อยในซีรีส์ในละครแล้วก็ในภาพยนตร์จริงๆแล้ว ต้องยอมรับว่ามันเป็นช่วงของก่อนหน้านี้เป็นช่วงโควิดนะเราก็ถ่ายมาแล้วมันก็เหมือนกับมันอั้นอั้นอั้นจนมาแบบ on air พร้อมกันเลยครับรวมถึงแบบ ละครหรือซีรีส์ที่มันแบบของปีเก่าที่มันเด้งมันข้ามปีมาครับ
อืม
เท่านั้นเอง
เพราะว่าของลีแต่ละเรื่องคนจะคาดหวัง love scene
ครับผม
อ๋อพี่ก็ติดตามผลงาน
ใครคาดหวังแล้วพี่
นี่
พี่ติดตามผลงาน
พี่อะค่ะ พี่ละค่ะ
จริงๆจริงๆจริงๆมันมันรู้สึกยังไงบ้างกับเวลาถ้าซีถ้าเรารีเล่นเรื่องไหนมันก็จะต้องมีเป็นลายเซ็นของเรา
มันเป็นลายเซ็นของผมเลยเหรอมันขนาดนั้นเลยเหรอไม่จริงๆผมว่ามันก็เป็นตามบทเนาะตามบทตาม
พี่ยอมดูเนาะ
character ของตัวละครก็ มันก็อยู่ในขอบเขตของการทำงานนะครับก็พยายามทำงานทุกงานให้มันเต็มที่แต่ว่าเราก็ต้องเคารพในตัวนักแสดงที่เราเล่นด้วย ยังไงเขาก็ ถ้าขอโทษก่อนครับขอโทษนะครับ
อืมอืม อะไรอย่างนี้คือ
อะไร
หมายถึง
ความความบูหวาความบูหวา
ผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของ character หรือว่าอะไรที่หลายๆคนมองเห็นเป็นแบบนั้นครับ
จริงๆเวลาซีดูตัวเองเล่นซีรู้สึกกับสายตาตัวเองไหมว่าจะต้องแบบแพรวๆแค่ไหน
เอาจริงผมเขินไม่กล้าดูแล้ว ไม่รู้ว่าผมเขินนะ ผมส่วนใหญ่ผมชอบให้เออพ่อแม่ให้พี่ดูแล้วก็แบบแบบ
ไปเช็ค
คอมเมนต์
เขินเพราะอะไรเพราะว่า
ผมเออผมเวลาดูงานของตัวเองแล้วผมก็เขินๆนะไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า
อืม
ความแพรวๆเหรอ
เออ
มันอยู่ในบทคือตามบท
อ๋อ
ตกใจนึกว่ามันอยู่ในตัว
โอ้ย มันอยู่ในบท
พี่ตกใจ
ไม่แต่มันมี acting coach ผู้กำกับที่ช่วยบอกด้วยว่าแบบเอาเพิ่มอีก อะไรอย่างงี้ทำตาเจ้าชู้กว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจริงๆมันมันทำได้เองไหมหรือว่ามันเป็นการ acting coach
ผมว่าเป็น inner ของตัวละครนะแล้วก็ acting coach ด้วยครับ
จริงๆเราคือไม่
ไม่ครับไม่ไม่ขนาดนั้น
อ่ะให้ฝากว่าจะได้เห็นลีต่อไปอย่างต่อเนื่อง
ครับก็ฝากด้วยครับก็ปีนี้ยังมีซีรีส์และมีละครอีกนะครับที่ยังไม่ได้ on air ครับผมก็ฝากทุกคนติดตามดูด้วยครับสามารถพูดชื่อเรื่องได้หมดเลยไหมฮะ
ว่า วันสุดท้ายเหมือนกัน
เออเออถ้ามีเวลาเยอะ
ได้เลยครับในช่องวันรอตัดแล้วเนี่ย
สามารถพูดได้เลยไหมฮะ ถ้ามัน on ได้เหรอครับก็ My Sassy Princess ครับผมใกล้แล้วครับผมช่วงนี้ก็ on air ไปแล้วฮะ
อ่า
ก็ของผมนี่ท้ายๆหน่อย แต่ว่าได้เจอกันแน่นอนครับ
เราจะได้เห็นมีเล่นซีรีส์วายบ้างไหม
เพราะอันนี้ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่มองด้วยครับ แล้วก็ความเหมาะสมด้วยครับ
เพราะโดยส่วนตัวลีเออ
ตัวผมยังไงก็ได้นะจริงๆผมมองว่ามันคืองานศิลปะ
มองยังไง
นะฮะ
จริงๆอยากลองบ้าง
ยังไงก็ได้เลยครับ
ลีคะเรื่องด้วยรักและหักหลังเนี่ยล่าสุดแบบเรตติ้งพุ่งกระฉูดเลยเพราะว่าฉากจูบจริงของเราตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
เออ เพราะฉากอะไรนะฮะ
จูบจริงค่ะ ฉากจูบจริง
แหมเขาก็จูบกันจริงทั้งเรื่องแหละไม่ได้เกี่ยวแค่ผมหรอก
โอ้ยแต่ว่าเขาบอกว่าเรตติ้งกระฉูดเลยนะเพราะว่าฉากนี้
ก็ ก็เรตติ้งดีผมว่าจริงๆด้วยบทด้วยและด้วยการกำกับด้วยการเล่าเรื่องทุกอย่างด้วยองค์หลาย ๆ องค์ประกอบนะฮะแล้วก็นักแสดงนักแสดงหลักอย่างแก๊งผู้หญิงเนี่ยเล่นดีทุกคนเลยครับผมเห็นคนชมเยอะมาก แล้วก็อย่างตัวผมเนี่ยคนมักจะถามผมว่าใครเป็นคนที่ชั่วช้าที่สุดในเรื่อง ใครเป็นคนที่เลวที่สุดในเรื่องหรือว่าใครเป็นตัวร้ายอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วผมว่าผมได้ feedback จากด้านนี้มากกว่าว่าแบบทุกคนติดตามแล้วก็คอยคอยหาคำตอบว่าใคร แล้วผม happy มากที่ทุกคนสนุกไปด้วยกับทุก อี พี แล้วก็ในทุก อี พี มันจะจบด้วยมีปมของมันนะฮะ
ก็ต้องไปตามหาด้วยกันนะว่าใครสรุปแล้วว่าใคร
ตามหาด้วยกันครับไม่ต้อง direct มาถามผมแล้วฮะ
เออ โอเค
ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ